สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา มีหลาย ๆ ท่านนะครับ เจอปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมหรือเสียเร็วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ที่นำมาใช้ประกอบทำลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้นะครับมันก็เกิดมาจากวิธีการที่เรานำแบตมาใช้งาน อย่างไม่ถูกต้องนะครับ หรือสาเหตุในการที่ทำให้แบตเตอรี่เสียได้ง่ายนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ ในการที่เราซื้อแบตเตอรี่มาใหม่นะครับ หรือว่านำแบตเตอรี่ จะนำมาประกอบเข้าด้วยกันต่ออนุกรมเข้าด้วยกันนะครับ ในการที่เราจะต่ออนุกรมเข้าด้วยกันเนี่ยเพื่อให้โวลต์มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าในการที่เรานำมาต่อเนี่ยเราจะต้องทำการ balance batt ก่อน balance batt คืออะไรนะครับ นั่นก็คือการที่นำแบตทุกก้อนนะครับที่เราใช้งานเนี่ย นำมาต่อขนานกันนะครับ เพื่อให้ ความจุของแบตเนี่ยมันเท่ากันหมดนะครับ เพราะอะไรทำไมเราต้องทำให้ความจุของแบตเนี่ยมันเท่ากันหมดนะครับ เพราะว่า ในการที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเรานำมาใช้งานเลยเนี่ย ถึงว่าแบตเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะมีก้อนที่หมดเร็วกว่าเพื่อน นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เมื่อมันหมดเร็วก่อนนะครับ มันจะทำงานหนัก กว่าใครนะครับ ก็คือเมื่อมันหมดก่อน bms มันก็ตัดนะครับ ก้อนนี้ก็จะหมดอยู่ก้อนเดียวเลย ก้อนอื่นยังไม่ทันหมด bms ก็ตัดไปแล้วนะครับ แล้วเวลาเราชาร์จนะครับ เมื่อเวลาเราชาร์จเนี่ย ไอ แรงดันหรือกระแสที่มันเข้ามาเนี่ยมันเข้าเท่าๆกันหมด นะครับ ทุกก้อน เมื่อก้อนอื่นเนี่ยมันยังไม่ทันหมด มันก็เต็มก่อนนะครับ เมื่อมันเต็มก่อน bms ก็ตัดนะครับ ไอ้ก้อนที่มันเหลือ แบตเตอรี่น้อยนะครับ หรือไอ้ก้อนที่มันหมดไปแล้วเนี่ย มันยังชาร์จไม่ยังไม่ทันเต็มเลยนะครับ มันก็โดนตัดไปซะแล้ว คราวนี้นะครับ เวลาเราใช้งาน มันก็หมดเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ จนถ่านก้อนนี้นะครับ มันเสื่อมและก็เสียได้ง่าย ๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยาก ให้แบตเตอรี่ของเรานะครับ เสียนะครับ ในการที่เรานำมาใช้ครั้งแรกนะครับ ในการที่เรานำมาใช้ครั้งแรกนะครับ เราต้องทำการ balance batt ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วถึงจะนำไปใช้ แล้วนานๆนะครับ เราอาจจะถอดออกมา balance batt อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้แบตมันเท่ากัน เพราะว่า ในการใช้งานมันอาจจะมีการเหลื่อมล้ำกันนิดๆหน่อยๆนะครับ พอนานๆไปเราก็นำมา balance กันสักครั้งหนึ่ง นั่นคือการใช้งานแบตเตอรี่ที่ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ พวกนี้นะครับถ่าน lithium ต่างๆ ไม่ว่าจะเบอร์นี้หรือเบอร์ไหนนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ที่นำไปใช้กับ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ควรที่จะนำมา balance แบตก่อนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการทำ balance แบตนะครับง่ายๆกับถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับซึ่งเป็นถ่าน lithium ซึ่งผมดูในหลายๆคลิปนะครับเขาก็ยัง นำ แบตเตอรี่เนี่ย นำถ่านเนี่ย มาทำการเชื่อม arc หัวนะครับเชื่อมโดยสายไฟ หรือว่า ใช้แผ่นดีบุกมา arc หัว เชื่อมต่อกันให้มัน balance นะครับแต่วันนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเราทำการ balance แบบง่ายๆดีกว่าครับทำอุปกรณ์ขึ้นมาเองนี่ผมก็ใช้ รางถ่านนะครับรางถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ รางถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อันนี้ผมก็เขียนขั้วไว้นะครับแล้วก็เขียนขั้วอีกด้านไว้อันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับแล้วด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับผมก็เชื่อมให้มันติดกันซะ เราไม่ต้องไปบัดกรีให้ยุ่งยากครับ เนี่ยเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาถ่านมาใส่ ให้หัวมันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มาวัดแบตดูนะครับว่าความจุมันเท่ากันหรือยัง เพียงแค่นี้ครับเราก็จะทำการ balance แบตได้แล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปบัดกรีอะไรให้มันยุ่งยากเนี่ยครับ หาซื้อมานะครับ ถ้าเรา เราจะใช้แพ็คกี่ก้อนก็ได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราจะใช้สองก้อนแล้วก็ใส่แค่สองก้อนเพราะว่าข้างหลังมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว นะครับ มันก็ถ่ายเทได้ใช้สามก็สามใช้สี่ก็สี่นะครับมันก็ balance ให้เท่ากันได้หมด ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับอย่าลืมเวลาที่เราใช้งาน battery lithium ครั้งแรกนะครับเพราะว่าแบตเนี่ย battery lithium มันเสียได้ง่ายๆนะครับถ้าเราใช้งานไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าแต่ถ้าเราใช้งาน ดีๆแล้วนะครับมันก็จะอยู่กับเราได้อีกนานๆครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับขอบคุณครับ